ผมก็ดีใจนะพี่คือแบบอย่างน้อยก็มีคนที่อยู่ข้างหลังเราคือแบบ ช่วยผลักดันเราอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่รู้ว่าจะถึงความฝันนั้นเมื่อไหร่นะครับแต่ก็ต้องสู้ต่อไปแล้วครับ
ปอไปไหนถ้าปอเข้าบ้านแล้วแม่ก็ดีใจแล้ว
อืมก็คือต่อให้ไปซ้อมยังไง
เออ
ขอให้กลับเข้าบ้านแหละ
ถ้า ขอให้กลับเข้าบ้านก็ดีใจแล้ว
เออ